หุ้นค้าปลีกถือเป็นผู้นำที่ได้ผลบวกชัดเจนนะครับจากการฟื้นตัวของการบริโภคและการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยวขณะที่ในช่วงครึ่งปีหลังก็จะได้แรงหนุนจากการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐวันนี้ประชาชาติเวลท์เล่าเรื่องการลงทุนจะพาไปเจาะงบหุ้นค้าปลีกยักษ์ใหญ่ทั้ง ซี พี เอ็กซ์ ซี พี ออล แล้วก็ บี เจ ซี โดยได้เชิญคุณตรีทิพย์วงแสงไพบูลย์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับพี่ทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะบิ๊กนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชม ทุกท่านค่ะ
วันนี้ชวนพี่ทิพย์มาให้ช่วยวิเคราะห์ภาพงบหุ้นค้าปลีกยักษ์ใหญ่ในกลุ่มเจ้าสัวทั้ง ซี พี แอ็กซ์ตร้า ที่เราเห็นประกาศงบออกมาล่าสุดออกมาอย่างแข็งแกร่งรวมถึงสัปดาห์นี้ที่จะทยอยประกาศงบอย่าง ซี พี ออล แล้วก็ตัว บี เจ ซี อยากให้พี่ทิพย์รีวิวให้นิดนึงครับว่าช่วงไตรมาสสี่ภาพทั้งปีแล้วก็แนวโน้มปีหกเจ็ดจะเป็นอย่างไรกันบ้างไล่ทีละตัวได้เลยครับ
เราเริ่มกันที่ ซี พี เอ็กซ์ แล้วกันนะคะ ก็เป็นตัวแรกในกลุ่มทั้งสามตัวที่มีการประกาศงบออกมาแล้วนะคะ ในช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมาก็รายงานกำไรออกมาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ โตขึ้นประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ปัจจัยแรกก็คือค่าใช้จ่ายเรื่องของดอกเบี้ยนี่ที่ปรับลดลงนะคะ เราน่าจะทราบกันดีว่าทาง ซี พี เอ็กซ์ เองเนี่ยมีการ refinance นะคะ หนี้ที่เป็นเงินตราต่างประเทศมาเป็นหุ้นกู้ตั้งแต่ในช่วงประมาณ เอ่อ ไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะ เราก็เริ่มเห็นทิศทางของค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยเนี่ยลดลงตั้งแต่ไตรมาสสาม ซึ่งผลตรงนี้ยังต่อเนื่องมาในไตรมาสสี่นะคะ อันที่สองก็เป็นเรื่องของความสามารถในการทำกำไร แล้วก็รายได้ที่เติบโตขึ้นนะคะ ของทางฝั่ง Lotus นะคะ ธุรกิจ Retail เนี่ยเป็นหลัก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็นช่วงฤดูการขายของทั้งในธุรกิจค้าปลีกที่เป็นแบบ Lotus แล้วก็แบบค้าส่งที่เป็นแบบแมคโครอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ทั้งปีเนี่ยค่ะมีกำไรของ ซี พี เอ็กซ์ เนี่ยอยู่ที่ แปดพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ เติบโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ในขณะที่ Outlook สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราประเมินยอดขายเติบโตที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาจากทั้ง Same Store Sales Growth ที่เป็นบวกนะคะ การขยายสาขาที่ยังต่อเนื่องในปีนี้นะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของ เอ่อ Margin ที่น่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นโดยเฉพาะจากธุรกิจฝั่ง Lotus นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่ยังมีประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะ รวมไปถึงรายได้ค่าเช่านะคะ ที่มีโอกาสที่จะสูงขึ้นนะคะ จากการปรับทั้งในแง่ของพื้นที่ แล้วก็การปรับ เอ่อ occupancy rate นะคะ ทำให้คิดว่ากำไรของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะสามารถเติบโตได้อยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวถัดมานะคะ ขอไปที่ ซี พี ออ เลยละกันนะคะ ซี พี ออ นะคะ สำหรับในไตรมาสสี่นะคะ เราคาดว่ากำไรก็จะออกมาน่าจะดูค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ ประเมินไว้ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาทนะคะ โตขึ้นประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q คล้ายๆกันคือช่วงฤดูการขายเนี่ยในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะคะ ยังเป็นช่วงที่ มียอดขายที่ดีนะคะ Same Store Sales Growth น่าจะบวกอยู่ประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของธุรกิจร้านสะดวกซื้อเนี่ยน่าจะดูโตได้ทั้งยอดขายแล้วก็กำไรนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็มีส่วนแบ่งทั้งรายได้และกำไรมาจาก ซี พี แอ็กซ์ อย่างที่เราเล่าไปแล้วนะคะ เราประเมินในแง่ของรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสักภาพรวมๆเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทนะคะ มาจากส่วนของธุรกิจ ซี วี เอส ประมาณสัก หนึ่งแสน ล้านบาท แล้วก็จาก ซี พี แอ็กซ์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท แล้วก็คิดว่ากำไรทั้งปีของ ซี พี ออล น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหก หมื่นล้านบาทนะคะ คิดเป็นการเติบโตประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างเด่นทีเดียวเมื่อเทียบกับกลุ่มค้าปลีกโดยทั่วไป ส่วนแนวโน้มของปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราประเมินกำไรไว้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ เติบโตประมาณเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เราคาดหวังถึงการฟื้นตัวของภาคการบริโภคภายในประเทศนะคะ ภาพของการขยายสาขาที่ยังต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มของกำไรจาก ซี พี แอ็กซ์ นะคะ ที่เราคิดว่าจะโตอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะ มีต้นทุนทางการเงินที่คิดว่าจะลดลง เพราะว่าแนวโน้มการ refinance ของหุ้นกู้นะคะ ที่จะครบกำหนดในปีนี้เนี่ยประมาณเกือบๆ สามหมื่น ล้านเนี่ย เอ่อ น่าจะเห็นต้นทุนดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ลดลง แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเราคิดว่า benefit ที่ได้จากการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวเนี่ยน่าจะส่งผลดีต่อภาพของการบริโภคนะคะ ที่ลิงก์มาที่ธุรกิจร้านสะดวกซื้อ สิ่งที่ยังไม่ได้รวมในประมาณการเนี่ยยังมีเรื่องของ Digital Wallet นะคะ ที่จะส่งผลดีกับผู้ประกอบการค้าปลีกที่มีสาขาค่อนข้างมากกระจายทั่วประเทศ ซึ่ง ซี พี ออล ก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการในที่เข้าเข้าเกณฑ์แบบนั้น สุดท้ายก็จะเป็น บี เจ ซี นะคะ เราคาดว่ากำไรในช่วงไตรมาสสี่นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกหก พันล้านบาทนะคะ เติบโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ตัว drive หลักๆจะมาจากเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นที่จะปรับตัวดีขึ้นนะคะ ธุรกิจหลักก็เป็นธุรกิจค้าปลีกจาก Big C นะคะ ที่คาดว่ารายได้จะเติบโตทั้ง year on year และ Q on Q แม้ว่า Same Store จะติดลบเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าก็ได้ได้ยอดขายจากส่วนของสาขาใหม่ๆที่เปิดออกมา แล้วก็คิดว่า Margin ก็จะปรับตัวดีขึ้นด้วย อัตราภาษีนะคะ ในไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะ เอ่อ ลดลงกว่าในช่วง เก้า เดือนแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเห็นกำไรที่เติบโตได้ค่อนข้างเด่นก็ ก็มีค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้ทั้งปีเนี่ยมีกำไรอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย ล้านบาทนะคะ อาจจะซอฟต์ลงกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year สำหรับแนวโน้มในปีนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะกลับมาเติบโตได้ ก็คือเรา expect การ growth อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ
ถ้าดูปัจจัยเสี่ยงที่จะกระทบหุ้นค้าปลีกในปีนี้มีปัจจัยอะไรบ้างครับพี่ทิพย์
ต้องบอกว่าการบริโภคในประเทศเองยังถือว่าฟื้นค่อนข้างช้าในช่วงที่เหลือของปีหรือว่าไม่ได้มีเร่งตัวขึ้นนะคะ ไม่ได้ดีขึ้นเนี่ยก็ ก็มีความเสี่ยงในแง่ของการเติบโตเหมือนกัน อันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของภาคการท่องเที่ยว แต่ แต่ถ้ามันเป็นการฟื้นตัวแบบช่วงสั้นๆแล้วไม่ต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้กลุ่มค้าปลีกเนี่ย เอ่อ ไม่ได้ ไม่ ไม่เติบโตได้อย่างที่ อย่างที่คาดนะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆก็จะมีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ต่างๆ ถ้าออกมาได้น้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ เช่น Digital Wallet ที่อาจจะช้ามากๆ หรือว่า เอ่อ ไม่ทันในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความเสี่ยงระดับหนึ่ง แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของ เอ่อ ภัยแล้ง
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทิพย์มากๆนะครับ ครบทุกประเด็นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ฝากติดตามรายการประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนได้ทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่ม ทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ